มากมายโลกนี้มีมากมายแต่คงมีเพียงบางคนที่เราพร้อมจะไว้ใจ เส้นทางชีวิตที่แสนไกลอาจโหดร้ายจนบางทีเราไม่พบไม่เห็นใคร
ฉันมีความฝัน และฉันต้องทำให้ได้ จะขอเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่ จะเปล่งประกายงดงาม
ฉันจะไม่ท้อ เพราะฉันคือคนร้องเพลง จะร้องไปตามที่ใจบรรเลงให้เพลงได้กูก้องไป ดาวจะเต็มฟ้า แต่ฟ้าก็ยังกว้างใหญ่ ก็เห็นยังมีที่ว่างมากมายที่พอให้ดาวอีกดวง
และฉันจะไม่ยอมแพ้ จะนึกหนาเพียงใดก็จะรับมัน จะให้ถอยยังไงนี่เมื่อใจมันฝันก็ทำไปตามหัวใจ เพื่อดาวดวงนั้นคือฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟากฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว
แม้ต่างความคิดชีวิตก็ไม่เหมือนกัน ก็เหมือนกันตรงที่ความ มุ่งมั่นไม่มีวันจะเลิกรา ต้องเหนื่อยแค่ไหน จะยิ้มจะมีน้ำตา เมื่อทุ่มเทไปแล้วคุ้มค่า จะอยู่เป็นคนสุดท้าย
และฉันจะไม่ยอมแพ้ เจอหนักหนาเพียงใดก็จะรับมัน เธอให้ถอยยังไงในเมื่อใจมันฟัง ก็ทำไปตามหัวใจ เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว
Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin if I can't help falling in love with you?
Like a river flows to the sea, so it goes. Some things are meant to be.
Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you. Wise men say only fools rush
โล่งครับ โล่งอก โล่งเบามากเลย
ผ่อนคลายมากครับ
สนุกครับ เหนื่อยมาก บีบคั้นสุดๆ <laughs> เพิ่งเสร็จเมื่อกี้เอง present
เพื่อนหลายคนแล้วก็ต่างคนก็คือว่า มาจากต่างธุรกิจกัน อย่างเนี้ยก็เป็นโอกาสครั้งแรกผมได้เข้าไปดูโรงงานที่ทำเกี่ยวกับด้านอาหารอย่าง ทางด้าน automation หรือว่าอย่างการบริหารจัดการ warehouse หรืออย่างทางด้านการพันคอย มาแปลงเราก็ได้แชร์กันแลกประสบการณ์แต่ละธุรกิจมีวิธีการบริหารจัดการแบบนี้เอาไปปรับใช้แล้วก็ได้เรียนรู้ไอเดียของแต่ละเพื่อนๆแต่ละคนเหมือนกับว่ามารวมกันยิ่งการทำโครงงานเนี่ยประโยชน์ก็คือว่าเราจะได้แชร์กันคนนี้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ก็มาเสริมทางด้านนี้ คนนี้มีความรู้ทางด้านการจัดการ warehouse ก็มาเสริมทางด้านนี้ แล้วได้ไปลงพื้นที่จริงแล้วก็ได้แชร์ไอเดียก็ต่างคนก็ต่างได้ความรู้เพิ่มขึ้นครับ
ก็คือเรามองบางอย่างอาจจะมองแค่ด้านเดียวด้านโรงงานด้านเดียว ทำให้เราเกิดเป็นภาวะผู้ใหญ่มากขึ้นมองแม้กระทั่งตั้งแต่ต้นการตลาดจนถึงลูกค้า
supply chain ทั้งหมดค่ะ
ขอบคุณมากครับที่
ขอบคุณมากค่ะ
ต้องขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงครับ
แล้วก็ขอบคุณสภาอุตสาหกรรมด้วยที่ที่ที่ทำหลักสูตรนี้ขึ้นมา
ครับสุดท้ายก็
เยี่ยม
ฉันมีความฝัน และฉันต้องทำให้ได้ จะขอเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่ จะเปล่งประกายงดงาม